เบ้ย อ่อมกบใส่ผักกะแยงครับ ผักคาดนำ ผักแมงลักนะครับ ผักคาด บวบ ไปพี่น้องครับ โอ้ วันตอนไก่พี่น้องครับ เพีย เอา เอาเตาแก๊สมานำเลยพี่น้องครับ ว่าสิอุ่นยังฮ้อนๆ อยู่ นี่ครับ โอ้ บ่มีแจ่วเนาะพี่น้องครับ แต่ว่าผมตำเผ็ดอยู่แล้ว ต้นตระกูลอ่อมนะครับพี่น้องครับ เผ็ดๆ นิดนึง สวัสดีครับผม มื้อนี้มาไกลมากเด้อพี่น้องครับ มาที่นาอดีตของผมนะฮะ 25 ไร่นะฮะ ตอนนี้เพิ่นลงอ้อยเบิดแล้วพี่น้อง เจ้าของใหม่นะครับ แต่ว่าผมมาทำคลิปนะครับ ระลึกถึงนะครับ อดีตเนาะพี่น้อง นี่คือห้วยยางนะฮะ ที่นาเก่าผมนะพี่น้องครับเนี่ย ยาวไปพุ้นแล้วครับ ฮอดบ้านพรหมจันทร์นะฮะ มาพี่น้องครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ มาไกลพี่น้องครับ บายครับ ใหญ่ๆ เลย ใบโหดขานี่ครับพี่น้อง เพียขาตัวอยู่นี่ละ บวบผักนำ จำน้ำพร้อม เอาหลุด เอา นี่ครับพี่น้องครับ มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางครับ ห้วยยางครับผมนี่ มาแล้วครับ บ่าวมัสพาเพลิน มาเด้อ มากินอ่อมกบนำกันครับผม มา มา พี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผม มา ลมเย็นสวยๆ เนาะ โอ้ นัวพอดีพี่น้อง เอาแท่งที่เลย ผมสิได้ปั้นเข่าทางขวามือนะพี่น้องเนาะ เพราะทางซ้ายนี่เป็นกินเนาะ ดูกอยากแข็งจักหน่อยนะพี่น้อง กบเก่า สดด้านขวา บรรยากาศดีเด้อพี่น้องครับ ฟังเสียงลมครับพี่น้อง เย็นสวยๆเลย ใส่ผักขาดนำเด้อพี่น้อง ผักกระแยงก่อน นี่ ห้วยยางเริ่มต้นมาจากชลประทานเลยพี่น้อง ยาวไปฮอดบ้านพรหมจรรย์ เหตุการณ์นี้ครับ อยู่ตำบลศรีวิไลเด้อพี่น้องครับ บ้านศรีเสียด อำเภอเสร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ผมก็เคยเติบโตอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ก็อยากมาเห็นเนาะพี่น้องครับ นา 25 ไร่ขาย 160,000 พี่น้อง ขายถืกครับ ดูแข็งแต่ว่าเนื้อนุ่มพี่น้อง เนื้อแน่นๆ หอมๆ สไตล์กบธรรมชาติพี่น้อง อ๋อเผ็ดพอดีพี่น้องครับ บ่ต้องไปใส่แก้ว ถนนเขามาดีครับพี่น้องครับลูกลังเขามาเลย มาสุดหันแล้วก็เป็นทาง ดินขาวครับไร่อ้อย คอนกรีต หมู่บ้านก็เขามาถึงชลประทานนะครับพี่น้อง มาไง โอ้ แซ่บครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเอาน้ำใส่เด้อพี่น้องเอาขัว เอาเนื้อกบลง ขัวคลุกคลิกก่อนครับ น้ำหยอด เนื้อกบสุกไปแล้วครับ เอาบวบลง ผักลงครับ อีก5 นาทีครับก็ ปรุงได้เลยครับพี่น้องครับ เฮ็ดบ่ยากครับออมครับพี่น้องครับ ตำหมูขิงไข่ใส่ ลงไปขัวใส่น้ำกันนะหอมพี่น้องครับ หมูขิงไข่หัวหอม อ๋อ นี่ ผักกระแยง ช่วงเที่ยงพี่น้องครับ เข้าท่าครับ หอมผักกระแยงพี่น้อง ผักคาดบ่ถืกกิน ถืกกินบักมะบวบ บวบ ผักคาดนี่ต้องอ่อมเฉพาะของเขา เบิดแล้วเด้พี่น้อง <laughs> คักอยู่ สมใจอยากครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ผม โอ้ย โดนนานซะเหลือเกิน กลับมากินกบคือเก่าพี่น้องครับ ประมาณ 35 ปีพี่น้อง ออกจากที่ตรงนี้ไป โอ้ กลับมา มากินข้าวอยู่ <laughs> นะครับ เจ้าที่ทางครับผม แสงบ่พอบ่พี่น้อง บ่เป็นหยัง ผมปรับแอปเอา เพราะว่าช่วงเที่ยงครับ ถ้าถ่ายทำช่วงเที่ยงนะพี่น้อง ดวงอาทิตย์มันตรงนะ ศีรษะของมนุษย์เรานะครับ แสงสิอยู่ตรงกลางพี่น้อง ถ้าบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วเอาไปถ่ายนะฮะ มากับแสงนะฮะ บ่ต้องไปดักแสงเด้อ ถ่ายย้อนแสงกลับมาทางพี้ ย้อนมาทางดี ไม่ใช่ย้อนกลับไปทางดวงอาทิตย์นะ หลบแสงออกมาทางพี้ครับ เวลาถ่ายทำนะครับ ส่วนใหญ่นะคลิปเพิ่นสิถ่ายทำยามมื้อแลงนะพี่น้อง แสงสิ บ่ต้องไปปรับแอปเลย แสงงามมากครับ อย่างกล้องผมนี่กล้องโซนี่ เจ้า ZV-1 Mark II นี่ คือเอาอยู่ทุกแสงก็แล้วกันพี่น้องครับ นี่แหละ ผมถึงเลือกใช้เนี่ย ผมอยากกินข้าวเวลาไหน ผมไม่รอนะครับ ผมมาเลยนะฮะ กินน้ำลงนะพี่น้อง มีแฮงยาวๆ ถือคิงเนี่ย นั่นแหละครับ เนี่ยมันแซ่บมันนัวครับ กินหยังลงไปแซ่บพี่น้องครับ โอ้ เห็นว่ากระไดผักขาดกับกระตุกลิ้นอยู่เด้อพี่น้องครับ ตอดตุ๊บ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 อยู่ ออกฤทธิ์ตอนจบตัว เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้คักแล้วละนะฮะ อยู่นาอดีตนะฮะ 25 ไร่นะครับ ตอนนี้เป็นไร่อ้อยของคนอื่นนะครับพี่น้อง นะครับ มาระลึกถึงนะฮะ สถานที่เจ้าที่เจ้าทางนะครับ มานั่งกินข้าวนำหากินพร้อมนะครับ ห้วยยางนี่เองนะครับ เนี่ย ต้นยางทั้งหมดเลยเด้อพี่น้องครับ เนี่ย ยาวไปคดเคี้ยวเลี้ยวงอไปทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ บ่าวมัส พาเพลินนะครับ มาทำคลิปสร้างรายได้ ฝากกดติดตามนะครับ อย่าข้ามโฆษณาหลายละอีแม่นะครับ ให้ผมได้นำเนี่ย <laughs> ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อ่อมกบมื้อนี้คักคักอีหลี <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะแม่น้อง <laughs> มีโชคมีลาภครับผม สวัสดีครับ เอาพิณมานำเด้พี่น้อง ยังบ่ได้เล่นซ้ำเด้ เวลาเบิดซะแล้ว <coughs> สิ้น แสงตะวันลับฟ้า